สบายดีโอเล่โอ้ยน้องอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มีไผมาเล่นนำมาเข้ามาในพี่อ่าใส่เกิบเข้ามาเลยน้องปองโอ้เพิ่นใส่แมสใส่อันนั้นยังดีได้นี่ได้ไผแน่มายามนี่มีไผแน่มายามนี่โอเล่มีไผแน่มายาม
เจียงน่าก็
ยังยังบ่มีไผมาบ่
เข้ามา บ่มี
เจ้ากินข้าวแล้ว
อย่างเจ๊น้อยนะสาวมาซื้อมาให้ซื้อข้าวเปียกมาให้
ทางตัวนี้ก็ได้ เออยังบ่ทันกินข้าวบ่นี่
ยัง
โอ้ยเฮ็ดบาปน้องไปพี่น้องเอ้ย
อ่าขอ
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็คันว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นเนาะคันว่าอยากช่วยน้องโอเล่เนาะค่ายมค่ายาหรือว่าค่ากินค่าอยู่ผู้ละสี่ห้าร้อยก็โอ้ยพี่น้องสาธุนำ
โดย โดยสาธุโดยขอบคุณ
นี่อ้ายสิบอกอ่าเงินอันน่ะตัวนี้หาของพี่อ่อนเด้อนี่เด้อ
โดยขอบใจได้เด้อพี่ออนเด้อขอบใจได้เด้อ
หนึ่งพันบาทของพี่อ่อนตัวนี้ เพิ่นฝากมาให้ แล้วก็
ขอบใจได้เด้อ
เงินตัวนี้หาเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นเพิ่นช่วยสร้างบ้านให้เพิ่นจ้างค่าสร้างสร้างบ้านให้เอื้อยใบลาน
หนึ่งพันบาท อ๋อ
เออผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่ะ
อ๋อโดย
อันนี้เพิ่น
ขอบใจได้เด้อสำหรับอยู่ดีไม่แหงเด้อ
เลย แล้วก็อันนี้หั่นของของข้อยเองตัวนี้แสนหนึ่ง
โดยขอบใจไม่ดีอะไรขอบใจ
เออเอา เอออันอันนี้ก็ของข้อยเองกราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนมัดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยบ่าวโอเล่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทีมงานของเราห่างหายไปดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นไอออกเลือดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับพวกปอดพวกหยังนี่แหละบ่าวโอเล่นะมื้อนี้ก็สิเอาเงินมามอบให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งก็คือพี่สาวพี่น้องเอ้ยเนาะพี่สาวจากฝั่งไทยนี่แหละพี่สาวฮักเขานี่แหละพี่น้องเอ้ยเอื้อยฮักเขานี่แหละเนาะพี่ออนเพิ่นฝากมาอ่าให้ทางบาวโอเล่ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเนาะอันนี้เงินบาวโอเล่ หนึ่งพัน บาทแล้วก็อ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของให้พี่ใบล้านน่ะนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสมทบซื้ออาณาเฮ็ดช่วยค่าสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยสร้างบ้านของพี่ใบล้านเนาะเพิ่นก็ให้ทางโอเล่อีก หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็โต สามแสน เนี่ยเป็นของ Billy เองพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ตอนที่น้องโอเล่ลงสวรรค์น่ะ Billy ก็ได้ซอยไปประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ยหนึ่งล้านกีบกับบ่หลายดอกประมาณพันกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่า Billy ก็อ่าเลยว่าสิเอาเงินมาช่วยน้องตื้มพี่น้องเอ้ยน้องยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เนาะแต่หากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดที่ว่าอยากช่วยเหลือน้องโอเล่เนาะหรือว่าอยากทำบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะกา Billy ก็ยินดีเป็นสะพานบุญนำมาให้พี่น้องเอ้ย <coughs> น้องโอเล่ก็ยังอยู่ในห้องอะไรยังยังไอออกเลือดอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิจับเรานั่งมุมผู้เดียวแหละ <laughs> เออไปเดี๋ยวจะเข้าไปหาเพิ่นพี่น้อง อ่าโถ่ เด้น้องโอเล่ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ไอออกเลือดนี่ สบายดีโอเล่ โอ้ยน้องอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มีไผมาเล่นนำมาเข้ามาในพี่ อ่า ใส่เกิบเข้ามาเลยน้องปอง โอ้เพิ่นใส่แมสใส่อันนั้นยังดีได้นี่ได้ ไผแน่มายามนี่มีไผแน่มายามนี่โอเล่ มีไผแน่มายาม
เจียงน่าก็
ยังยังบ่มีไผมาบ่
เข้ามา ไว้
เจ้ากินข้าวแล้ว
อย่างเจ๊น้อยนะสาวมาซื้อมาให้ซื้อข้าวเปียกมาให้
ไอออกแล้วเลยก็ได้ เออยังบ่ทันกินข้าวบ่นี่
ยัง
โอ้เฮ็ดบาปน้องข้อยพี่น้องเอ้ย
มาขอใส่ใหม่
นี่แหละ Billy ก็บ่แม่นว่าบ่อยากมาแต่ มันคาเวียกแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่า ชุดก่อนนี่ก็ยังน้องลงสวรรค์มีแต่โอนเงินให้พี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้มามานี่มาจากมื้อแล้วมาโรงหมอเมืองเฮานี่
หากมาเมื่อเช้านี้อีกเพราะว่าไอเลือดออกเมื่อเช้านี้
ออกหลายบ่
<coughs> ลายซ้ำเก่าออกซ้ำมือตอนพิษนั่นแหละ
บาวเล่นี่เพิ่นไอออกเลือดพี่น้องเอ้ย ไอออกเลือดแต่ว่าเกี่ยวกับปอดเนาะ
แม่นละปอดอักเสบ
เกี่ยว ปอดอักเสบโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปอดเป็นโครง
นั่นยังคิดแล้วบอกอะ YouTube ก็ยังบ่ทันเคยได้เงินซ้ำได้นี่เนาะ
<laughs> บ่ได้ซ้ำ
YouTube ก็ยังบ่ทันได้อันนี้ซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ
กำลังสิค้รบรายเรียนบ่ครบซ้ำแล้วบ่ได้
ย อืมๆๆไผมานอนเมื่อคืนนี้เจ้าจะนอนผู้เดียวบ่
หากมาใหม่มื้อเช้านี้มาใส่ยา
มามื้อเช้านี้
ใส่ยาหาก็แล้วตอนแลงอีกใส่ตอนแลงอีก
เพิ่นใส่อันน้ำเกลือให้อีกบ่
ตอนเช้าตอนแลง
เพิ่นใส่น้ำเกลือให้อีกบ่
แม่นแหละ
โอ
สองอีก้สองสามมื้อทางเบิ่งอาการคัน
อืม
เลือดบ่ออกจึงเมื่อ
โอ
รักษาอยู่เรือนอี้ก
อืมๆๆๆมี เอฟ ซี มาเพิ่น เอฟ ซี เจ้ามีมีเพิ่นช่วยแหน่อยู่บ่
บ่มีบ่ได้ถ่ายคลิปลงเลยเด้อ
เอเออ เอฟ ซี เพิ่นบ่ฮู้เลย เจ้าแล้วเจ้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube
ก็รู้บางคน แม่นน่ะบ่ได้ถ่ายเลย
โอ้อย่าว่าเพิ่นฮู้บางเทื่อเพิ่นอยากอยากช่วยค่ายมค่ายาจังซี้นะพี่น้องเอ้ยค่ากินค่าอยู่จังซี้นะ เราอยู่ผู้เดียวเด้น้องโอเล่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องนุ่งแล้วก็บ่ได้มาอันนี้บ่อนไผนอนนี่บ่อนเขาเกียมให้เจ้านอนนะบ่
อยู่ผู้เดียวตอนแลง นี่นอนนอนที่แรกนี่นะเขาพี่น้องสิมาบางเทื่อมื้อแลงเด้ตอนนี้นะเขาพ่อแม่ออกออกนาเฮ็ดนา
โอ้ พ่อแม่ออกหน้า
มีแต่น้าสาวมายามแล้วก็เพิ่นมาเฝ้าโดนๆก็มาเฝ้านะ
อืมพี่น้องเอ้ย เอ่อ Billy ก็บ่ได้มาหาน้องซ้ำเนาะส่วนหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ สิเว้าหลายมื้อยังคลิปตัวเองก็ยังฮอดบ่ได้ถ่ายซ้ำนี่ <laughs> วานนี้บ่มีคลิปลงไงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มื้อนี้ก็เลยว่ามามอบเงินให้น้องโอเล่พี่น้องเอ้ย เอ่อเพราะว่ามีของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้น้องโอเล่
โดย
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเว้าบ่ได้บางเทื่อเพิ่นเพิ่นเห็นคลิปบางเทื่อเพิ่นช่วยค่ายมค่ายาเจ้าตืมก็มีหั้นนะ แต่อย่าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอ็นดูสงสารแล้วเพิ่นอยากช่วยค่ายาเฮาตืมโอเล่นี่ก็เราบ่ได้มีเวียกเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งนะพี่น้องเอ้ยเราไปนำข่อยก็ไปเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าซ้ำที่เพิ่นเฮ็ด YouTube มาแล้วแต่ว่า YouTube เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ได้เงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องโอเล่ก็ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้มี เอฟ ซี เบิ่งหลายจังซี้นะ อืม
ที่
อยู่คนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เหงาเลยเนาะอยู่คนเดียวเนาะ
โอ้เหงาเลยโคตรท้อจนท้อมาแล้ว
เออน้ำเย็นนี่บ่ได้กินที่น้ำเย็นนี่
ที่จริงแล้ว เพราะว่าคลำหลายอย่างนะก็บ่ได้กิน บ่ให้กินเย็นบ่ให้กินหวานเผ็ดเค็ม
อืม น้ำเย็นน้ำหวานนี่แล้วเลยเนาะ
อ่า
อืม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 ก็ ดีแล้วคันบ่ได้กินน้ำเย็นน้ำหวานพี่น้องเอ้ยมันก็สิไคแน่แล้วก็บ่เปลืองเงินแน่
ไข่
กินแต่น้ำธรรมดาบ่
แม่นมก็กินอยู่นมส้มยังเขาให้กินอยู่
น้ำส้มก็หวานคือกันเด้อน้ำส้มก็
บ่หวานมันเป็นน้ำส้มมันมันบ่เกี่ยวกับหวานคันหวานหวานแบบหวานแห้งอะนะเขาหมายคือแบบหวานเป็นน้ำหวานเลยบ่ตรงนั้น
อื ม แบบเจ้าไอออกมานี่มันเป็นเลือดหรอบ่
แม่นนะเลือดออกหลาย คันเลือดออกหน่อยหนึ่งมันก็ใครบ่ได้ใส่ยานะกินแต่ยาเอาก็ได้แต่อันนี้เลือดมันออกหลายแล้วเขาใส่ยาห้ามเลือดแล้วก็ ยา
ใส่ยาห้ามเลือด
ต้านเชื้อ ยาต้านเชื้อ
แบบว่าคันสิเว้าว่าอาการเจ้านี่หนักเติบได้เอาเลย
แม่นก็หนัก
ถึงขั้นว่าไอและเลือดออกหลายนี่ก็หนักเลยพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาคือกันเด้
เลือดจนออกนะ
Billy เบิ่งก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันสิเป็นเป็นนำบัดเดียวเนาะ
เห็นน้องโอเล่แล้วก็สงสารน้องอยู่แต่ก็บ่ฮู้สิช่วยได้ใดเนาะ Billy ก็อ่าช่วยอยู่สุดก่อนก็ช่วยบ่หลายพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คันว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นเนาะคันว่าอยากช่วยน้องโอเล่เนาะค่ายมค่ายาหรือว่าค่ากินค่าอยู่ผู้ละสี่ห้าร้อยก็โอ้ยพี่น้องสาธุนำ
โดย โดยสาธุอ่าโดยขอบคุณ
นี่อ้ายสิบอกอ่าเงินอันน่ะตัวนี้หาของ พี่อ่อนเด้อนี่เด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
หนึ่งพันบาทของพี่ออนตัวนี้เพิ่นฝากมาให้ แล้วก็
ขอบใจหลายๆเด้อ
เงินตัวนี้หาเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นเพิ่นช่วยสร้างบ้านให้เพิ่นจ้างค่าสร้างสร้างบ้านให้เอื้อยไปล้าน
หนึ่งพันบาท อ๋อ
เออผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่ะ
อ๋อโดย
อันนี้เพิ่น
ขอบใจหลายๆเด้อสาวอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เลย แล้วก็อันนี้หั่นของของข้อยเองตัวนี้แสนหนึ่ง
โดยขอบใจดีหลายขอบใจ
เออเอา เอออันอันนี้ก็ของข้อยอีกมันยืนหลายๆเทื่อเด้มันจัง
<laughs> อ่าขอบใจขอบใจ
ยืนหลายๆเทื่อเอาอันนี้ของข้อยอีกเอาไว้ซื้อน้ำกินตัวนี้นะ
อ่าอยู่ดีมีแฮงหมดทุกคู่ทุกคนโดยซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละเพราะว่า
เอาไว้ซื้อหยังอยู่หยังกินหยังนั่นแหละ
บ่ บ่อันนั้นบ่ได้กิน <laughs> ให้ขลำหลายอย่าง
โอ้ เบิดเงินหลายเด้เนาะข้อยเบิ่งนี่เนาะ
ซื้อนำ
น้องแฮงบ่มีเวียกเฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยน้องโอเล่ก็แฮงบ่มีเวียกงานเฮ็ดซ้ำ
หลาย
ก็แฮงสิเบิดเงินเบิดคำแหละ
หลายอย่าง
เงินคำก็บ่มีซ้ำเนาะเลยเนาะ โอ้ยตายตายพี่น้องเอ้ย บัดมามาเจ็บบัดนี้แนวนี้ซ้ำไอออกเลือดนี่ก็ปัวกันบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะเพิ่นว่าปัวกันก็เบิดเงินหลาย
อืม
เบิดเงินหลายเติบอยู่
ยากพ่อแม่ก็เฮ็ดนาในค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืมพ่อแม่ก็ พ่อแม่ก็เวียกงานเพิ่นก็บ่ได้มีเฮ็ดพอปานใดเนาะเลยเนาะ
อืม มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ
เงินค้ำก็ กินข้ามกับจักเชียวมาใจโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็เมื่อยน้ำน้องอยู่แต่ว่าจักสิช่วยแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำจิตน้ำใจคนเฮานี่แหละมีส่ำใดก็ช่วยกันส่ำนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะส่ำกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นี่แหละ อ่าคันว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นคลิปนี้แต่ว่าเพิ่นก็ถามอยู่ชุดก่อนเพิ่นถามหาเจ้าอยู่ น้องโอเล่ไปไสเพิ่นว่า อ่าเพิ่น Billy ก็เลยว่าโอ้น้องโอเล่นี่เพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นโรคปอดโรคหยังนี่แหละไอออกเลือด ไอออกเลือดแล้วก็เลยว่าบ่ได้มาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นลงไปรักษาตัวอยู่สวรรณเขต แต่อันนี้ก็ขี่รถจักรมาเองเลยบ่เนี่ย
ขี่ได้ขี่มาได้แม่นแหละ
ฮะ ไผพามานี่
ขี่รถจักรแล้วมาเอง นะเช้าอยู่โรงหมอนี่แหละเพิ่นให้ขี่มา
ขี่รถ
กวดเลือดมาเช้ากวดเลือดแล้วก็ใส่ยา
โอ้ขี่รถจักรมาเองเลย
อืมบ่มีไผพามาเด้ให้ให้
ป้าโทพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรมาเองเลยน้องโอเล่ก็
ขี่มาเองเลย ตอนแลงๆพุ่นแหล้วพ่อแม่เพิ่นสิมาออกมาแต่นา
ใช้แบรนด์มึงดูเงินเงินแบรนด์ให้ เอฟ ซี เบิ่งดูแบรนด์มึงดูเงิน
อืม ขอบใจหลายๆเด้อของพี่ออนเนาะพี่ออนแล้วก็
โอ้ ของพี่ออนแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่นสร้างบ้านให้
ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะขอบใจหลายอยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรง
อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคอยกับคันมีก็สิช่วยคอยช่วยเทื่อละน้อยเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไปนี่แหละ
อืม
ช่วยกันให้ได้พี่น้องเอ้ยทีมงานเนาะ บ่ถิ่มบ่ปากันดอกพี่น้องเอ้ยคือคอยก็สิมาแวะได้นี่ขึ้นไปถ่ายคลิปแล้วก็แล้วคลิปแล้วยังก็สิซื้อน้ำหวานลงมาฝากไว้อยู่กินบ่
อืม ได้กินน้ำนมส้มนะ
น้ำหวานน้ำ บ่น้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่นี่กินได้บ่
<laughs> เป๊ปซี่กินบ่ได้เจ้า
กินบ่ได้เนาะ
มันมันกัดได้
น้ำหวานนี่กินได้แต่น้ำส้มอย่างเดียว
ส้มนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวแล้วก็น้ำดื่มก็ได้
โอ
สบายเลย้
นมเปรี้ยวและน้ำดื่ม
ก็บ่อยากให้คลำแน่บ่อยากให้กินทั่วทีปหลายกินมันก็บ่ได้
มันแบบมันพวกของทอดของนี่บ่
เรื่องอาหารก็ แม่นแหละมัน เผ็ดก็บ่ได้
เผ็ดกินเผ็ดก็บ่ได้
มัน เย็นเค็มก็บ่ได้มันหลายอย่างอยู่กินบ่ได้แต่ว่า
กินเค็มก็บ่ได้อีก
นั่นแหละ
มันนี่เจ้ากินได้นี่กินพวกโจ๊กนี่บ่ได้บ่
ในระยะ
พวกโจ๊กข้าวโจ๊กนี่บ่
แบบต้มจืดแม่นแหละจะพวกโจ๊กต้มจืดนะได้
ป้าคนบัดคนเจ้าบัดคนมักกินเผ็ดกินเค็มอยู่แล้วเนาะ
แม่นแหละกินเผ็ดเนี่ย
โอเล่บัดคนแบบมักกินแบบรสชาติแบบจัดๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบัด เฮ้ยอดเอาแหละ
ระหว่างอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แล้วกินก็เรื่องกินได้แต่ว่าบ่ให้กินเกินนั่นแหละ
อืม
เดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง
บ่คัน คันอยู่นี่ก็ อ่าอ้ายก็สิมาจอบเรื่อยๆและสิมาถ่ายคลิปเรื่อยๆให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซีเพิ่นได้เบิ่งนำ
ใส่ยาเพิ่นเว้าบางเทื่อก็ประมาณสามมื้อ
เออมื้อแลงหันสิได้นอนนี่บ่
คันอาการดี นอนนอนประมาณสามมื้อ
เออมื้อแลงนอนแหละจักหน่อยอ้ายขึ้นมาแต่เซโปนไปถ่ายคลิปเซโปนแล้วลงมาสิมาแวะ
โดย
เออสิมาแวะอยู่แต่ว่าสิออกไปถ่ายคลิปนี่ก็ อ่าคล่นครัวอยู่แต่เช้ามานี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปยืมรถนะบ่าวมาถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยรถตัวเองก็มีปัญหาไปบ่ได้ จังว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยอีตนน้องโอเล่เด้
อืม
เอ้า
จึงไป
มีแต่ว่าเดี๋ยวคันซั้นอ้ายสิขึ้นไปซื้อข้าวให้เพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจโดย
แล้วเดี๋ยวขากลับลงมาเดี๋ยวอ้ายมาแวะเด้อ
โดยโดย
อืมๆๆเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะโอเล่ขอบใจ
อ่า ขอบใจ โดย
เอฟ ซี แหน่อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะ
โดยขอบใจเอฟซี หมดทุกผู้ทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อ <laughs> แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญนะคือพี่ออนเนาะ
เอาเจ้าก็ เจ้าก็ให้หายไวๆพี่น้องเอ้ยน้องโอเล่ก็ให้หายไวๆเนาะ
ขอบใจ โดย โดยโดย
อืมๆๆเอาขอบใจขอบใจพี่น้อง
ขอบใจขอบใจพี่น้องบ๊ายบาย